วันนี้ผมกับพี่บานทำหน้าที่พิธีกรนะครับกับ Seed Boxing Day
เย้นะครับวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าพิเศษกว่าครั้งไหนๆถ้าใครนะครับที่ได้ดูคลิปโปรโมทของเรานะฮะก่อนหน้านี้แล้วจะรู้ว่าวันนี้มาเพียบ
ครับ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะคู่แรกของเราเปิดตัวเลย
Music โอ้โหเพลงแบบนี้นี่ โอ้โห
โอ้ย
นี่มันศึกช้างชนช้างหรือเปล่าฮะ
โอ้โห
โอ้โห นี่
คู่ต่อไปคู่ที่สอง
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่มัน บาซูหรือเปล่าฮะ
นี่มันอะไร
เฮ้ย
อะไร
นี่คุณทำแบบ triple แชมป์กันอย่างนี้เหรอเนี่ย
triple แชมป์เลยเหรอ
ลายมันเก็บเลยไหมเนี่ยโอ้โห
เมื่อกี้เขาบอกว่าเขานั่งมาครับผมก็นั่งมาเหมือนกัน
นั่งครับ
นั่งเสลียงมาเลย
ครับ
เพราะว่าผมแบบมาแบบมีคลาส
ครับ
พวกที่ไม่เคยเล่นไม่ค่อยอยากคุยด้วย
ครับ
โทษทีน้องพี่ไม่เคยแพ้ว่ะ
ทีมที่3ครับมาเลย
เฮ้ย
นี่โอ้โหนี่มัน Paris Fashion Week หรือเปล่าฮะ
เหมือนแบบเบเวอรี่ฮิล
ฮัลโหลนี่ครั้งแรกเลยถือว่าเปิดซิง
คู่
มาเลย
เฮ้ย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 
ไหนมาแบบสเปนไงนี่มันหมอลำชัดๆเลยอ่ะ
ไม่
ที่คุยไว้คือเพลงสไตล์สเปน
เมื่อกี้นี่คือสเปนเหรอ
สเปน
แลดผิดเหรอ
ครับเดี๋ยวเราจับสลากกันก่อนว่าใครจะได้อยู่กล่องไหน
ถนัดปกติเราจะใช้2นิ้วล้วงนะ
ปกติล้วงกระเป๋าอยู่แถวรามใช่ไหมครับ
นี่ผ่านไป 20 นาทีแล้วยังไม่มีเนื้อเลยนะ
เฮ้ยให้อ้นจับเดี๋ยวอ้นดวงดีๆอ่ะ
โอ้โหใครลงดิใครลงดิ
ดวงดีก็ต้องพระไทยนี่ครับเพิ่งไปบวชมา
ไม่ต้องจับ ไม่ต้องจับ
เดี๋ยวลีเดอร์ดู
เบอร์
S2 ฮะ
S2 นะครับ
ครับผม
S4 ครับผม
S4
ผม
S1 ประจำที่ครับ
ประจำที่ตามกล่องเลยฮะ
คืนด้วยมาคืนด้วย
นะฮะแค่นี้เราก็ได้ผู้เล่นนะครับประจำแต่ละกล่องแล้ว
ใช่แล้วนะครับ
ข้างในจะมีของรางวัลหรือว่าของระวังเนี่ยเรายังไม่ทราบนะฮะ
ใช่แล้ววันนี้ต้องบอกว่าของรางวัลกับของระวังอยู่กล่องเดียวกันเช่นเคยถ้าพร้อมแล้ว S1 กับ S2 ครับส่งตัวแทนฝั่งฉุบครับ
ครับ
ลุยเลยดาวิเด ชุบเนี่ยนอกเหนือจากจะมีค้อนกรรไกรกระดาษแล้วเนี่ยมันต้องวอร์มร่างกายก่อน
มันต้องใส่ข้อมือ
ใช่เพราะการปล่อยฉุบเนี่ยมันใช้ข้อ
ข้อมือต้องมา
ส่วนอื่นเนี่ยจะใช้ไม่ได้
วอร์มไม่เก่งหรอกป้าวอร์มมือปืนดูเลย
โอ้เอามา
การยิงยาวปากกระเป๋ายิงชกยิงชก
ยิงชก
ยัง
ผมขอส่งลูกพี่ของผมเลย
ไปนวดก่อนนวดนวดก่อนเลยนวด
ได้ได้
นวดยังไงยังไม่เห็น
แก๊งนี้มึงเยอะแต่มึงไม่มีสาระเลยนี่ดูนี่มือไหนเปล่ามือไหนเปล่า ไป
มึงขอให้ได้กัน ยาวปากกระเป๋ายิง
โอ้ยเดี๋ยว ยังไม่จบ
อ๋อ
เริ่มรังเกียจไอ้กลุ่มนี้แล้วอ่ะ
มันทำเหมือนชนะแล้วอ่ะ
อ่ะแท็ก
ไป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 
เอายัง
ปกติไม่เคยเชียร์นะ แต่ช่วยชนะมันทีเลย
กูไม่ไหวกันมาแล้ว
อากิกยาวปากกระเป๋าเย้จบ
ตอนนี้เราได้ผู้ชนะมาแล้ว
ได้อยู่ 2 คนเพื่อเปิดดูกล่อง
ครับ
ดูด้วย
บ้าง
รัศมีเป่ง
บ้าง
อะไร
วิธีดูง่ายๆถ้าสมมติดูแล้วเนี่ยมันจะแสดงทางสายตา
ยังไง ใช่
เราดูแล้วเราปิดเอาไว้
แล้วกูจะเห็นยังไงวะ
ดูกล่องเราเอง
ไหนดิ
เราดูกันสองคน
เฮ้ย ดูสีหน้าเนี่ยเยี่ยแม่งหลอกหลอกเลยเนี่ยหลอกเลยแท็กอ่ะ
เก็บอาการหน่อย เก็บอาการหน่อย
โอเค
สบาย
โอเค
กล่องนี้สบาย ลงเลิก
นี่ไงรอบแรกไปละ
ครับ
กติการอบ 2 นี่แหละ ที่จะเป็นตัวเปลี่ยนชีวิตของทุกคน
อ่า
เดี๋ยวจะให้จั่วไพ่
ครับผม
ส่งตัวแทนแต่ละกลุ่มเหมือนเดิมนะครับ เริ่มฝั่งเนี้ยผมอยู่ใกล้
ครับ
ฟังดีๆนะ ผมขอล่างสุดแล้วกัน
ได้
มานะฮะ
แล้วได้ใบเดียว
เฮ้ย นี่อะไรวะเนี่ย
เอ้ย
เร็ว
อ่ะมึงหยุดสิ เออ
ทำไม เล็งไม่เล่นแล้วมึงเล็งไม่ถูก
เล็งไม่ถูก มึงปัดไปปัดมา เออ
ๆพี่รู้ว่าใจเราอะเป็นควีน
เดี๋ยว
แต่พี่อะเฮ้ย ขอคิงด้วยวะผัดกันได้ปะวะ ความหวังอยู่ที่ว่างแล้วเว้ย
เฮ้ย เดี๋ยวมั่นใจเหรอ
เออมั่นใจ
มั่นใจเหรอแล้ว
ควีน
อ่านมันแท็กไม่เปิด
เท่าไหร่เท่าไหร่
8 8
8ด้วย เสร็จแล้ว
อะไร คิดว่าตรงนั้นน่ะมีควีนอยู่คนเดียวเหรอ
เข้าได้ดีจังเลยนะไม่เอา
เริ่มโคตรเปลืองตัวเลยรำคาญ
เอาเลยเอาเลยเอาโอ้โห
ไม่ล้างตัวรอเลย
ให้คุณข้าวสลับได้หนึ่งกล่องแล้วเดี๋ยวผมขอสลับกล่องสุดท้าย
เนี่ยไปไหนข้าว
อันนี้ฮะ
ไปไหนน่ะ
ไปไหนไปไหนไปไหน
สลับกับอันนี้
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้
นี่ไกลไปเปล่าวะ
รอดได้ไหมผมพี่รอดได้ไหมชีวิตคนเรามันต้องตื่นเต้นนะ
กูตื่นเต้นทุกสัปดาห์แล้ว ดูแล้วเหมือนลางไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้อะ
ทำไมล่ะ
ทุกคนดูยิ้มแย้มแจ่มใส เหมือนเราสองคนจะโดนยังไงไม่รู้อะ
ไม่รู้ไม่รู้เราไม่รู้
รู้ตั้งแต่ไปอยู่ไหนไปอยู่ไหนมาถึงยังไปอยู่ไหน
วันนี้ หลายคนอยากรู้แล้วว่ากล่องไหนจะโดน
เก็บ S1 ไว้ที่หลังเลย
เอาหนึ่งสองสามเปิด
ฮัลโหล มาสองฝั่งแล้วและฝั่งเราล่ะ
เดี๋ยว
ไหนบอกโล่งไง
โล่งไงโล่งหาสว่างไง
ตายแล้วตายแล้วอยู่กับมันมานะครับเป็น10 กว่าปีเนี่ยนะครับไม่เคยเห็นมันโดนทำโทษหรือว่าต้องมีอันเป็นไปเลยครับสักอย่างนึง
ตายครับ
อยากให้เดโดนมากๆ
ไม่ใช่พี่คือชีวิตคนเรา มันต้องมีความตื่นเต้นบ้าง
ตอนนี้มึงไม่ซีกับกูแล้วมึงเอามือลงเลย
ตื่นเต้นปะล่ะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ดีแล้วโอ้ดีดี
บอกเลยว่า
ฟังเสียงหัวใจหน่อย
บอกเลยว่า
โอเค
กล่องไหนโดนก็สนุก
ครับ
ไม่สนุก
บอกเลยว่า
เดี๋ยวนี่มันมีก่อนลงมางานทุกอย่างเพื่อมาแล้วมาโดนเลยเหรอ
ได้
ไม่เอาสิ
บอกเลยว่าถ้าฟางโดนบทลงโทษฟางจะมีความสุข
แล้วฝั่งนี้มันจะมีความสุขไหม
1 2 3
ครับ
มาข้างหน้าเลยครับ
ขอเสียงปรบมือพี่แท็กด้วยครับ
เฮ้ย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  บทลงโทษในวันนี้นะครับของเรา
เดี๋ยวเราแบ่ง
นะฮะ
กับฟางออกจากกันก่อน แล้วใครอยากอยู่ทีมไหนใครอยากอยู่ทีมแท็ก
ไม่ต้องกลัวพี่ผมรักพี่อยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวพี่ผมอยู่ข้างพี่ไม่ต้องกลัว พี่ไม่ต้องกลัวหยุด
ไม่อยากดูเลย
แล้ว กูว่าทำไมจันไรไปอยู่นี่หมดเลย
เดี๋ยว
ให้มันอยู่กันสองคนไป
พี่ไม่ต้องกลัว
ให้มันอยู่ด้วยกันไป
มันไม่เราแบ่งข้างกันชัดเจน
ใช่
ตามนี้ นะแท็กนนท์อยู่ด้วยกัน
ครับ
นะครับเกมของเราชื่อว่า
Good Night Kiss นั่นเอง
เวลานี้ ควรจะส่งคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเข้านอนมาดี
ผมนอนเร็วมาก
Good Night Kiss นะครับถ้าฝั่งวิชุบกัน
หมาจิ้งจอก
ฝั่งไหนที่ชนะมีโอกาสได้จับสลาก
ครับ
แล้วก็จะมีคำสั่งอยู่นี้นะครับสั่งให้คนแพ้ของอีกฝั่งหนึ่ง ทำตาม
อ๋อ
คืออะไร
มาเลยมามามา
จบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวดูจะไปท้าเขาว่าดูความสูงก่อน
ฝ่ายที่ชนะนะครับจะเป็นฝ่ายกระทำ
ครับ
แต่ก่อนอื่นช่วงนี้ แท็กดูแบบปากแห้ง
ซ้อมขอเช็คความชุ่มชื้นของริมฝีปากหน่อยลองทำเสียงอย่างนี้สิครับ โอเค ดีมากดีมาก โอเคพร้อมทาแล้วนะ
นี่ก็ทากันแบบนี้เหรอสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่
นี่แหละเมื่อกี้เราจะหลอกได้ไม่รู้ เดี๋ยว
ๆโอเคจับสลากครับนนท์
ครับ
ดูคำสั่งครับโชว์ให้ทางบ้านโชว์ให้ทางบ้านดูด้วย
จูบปากครับผม
เดี๋ยว ข้องใจ แหมสะดิดสะดิ้งยังไงนะตัว ทำเหมือนไม่ชอบ
นี่กูดิ้งเห็นเลย นี่ไม่ขัดขืนเลย
แท็กไหวหรือเปล่าไม่แท็กไหวหรือเปล่าถ้าแท็กไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวมีซ่อมนะ
ผมขอส่งคนที่ดีที่สุดในชีวิตของผม
ครับ
ไปให้กับคนที่คู่ควรครับผม
รบกวนช่วยเอาคนที่แย่ที่สุดในชีวิตผมออกไปไกลๆหน่อยได้ไหม หลับตาเดี๋ยวพี่จูบเองแล้วหลับตาพี่จูบเองอยู่เฉยเงยหน้าธรรมดา นี่ ปากไปเลย เอาปากดิดูปากดูปากทำงี้ พอ
โอเค
ไม่ต้อง
ถามก่อนไหมก่อนจะจูบต้องถามก่อนไหม
คุณจะรับพี่แท็บเป็นสามีของคุณหรือไม่
รับ
พี่แท็บ คุณจะรับข้าวฟ่างเป็นภรรยาของคุณ
หรือไม่
หรือไม่
หมดศรัทธาตั้งแต่ลิฟต์แล้วเนี่ย
ลุก
เอา
ดีแล้ว
เดินจูบเจ้าสาวได้
พี่จะคิดว่าหน้าเราเป็นผู้หญิงคนนั้นที่พี่แอบชอบอยู่
พี่เอาเร็ว
1 2 3
Darling, I will.
เดี๋ยว
ไงฮะ
โอเค
ไม่ชัดขอไม่
เสียความเป็นชายแล้ว
เดี๋ยวมันยังไม่จบไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่เอาลิปสติกมา
มีเหรอ
มีอีก
3 ครั้งเหรอฮะ
3 ครั้ง
3 ครั้งต้องห่วงพี่ผมจัดการได้ไม่ต้องกลัวพี่
กูไม่ได้ห่วงกูห่วงกูมากเลย
ไม่ต้องกลัวพี่
มาครับ
อย่างเดียวเบายิงชุบ ชุบ ชุบ ผมชนะพี่เห็นไหมผมเก่งผมชนะพี่
เดี๋ยวคุยกับใครเนี่ยคุยกับใคร
ผมชนะพี่
คุยกับใครทีมเราไม่มีใครเลย
อะไรนะ
ทีมเราไม่มีใครเลยคุยกับใคร
ไม่ก็ทีมเป็นผู้ชนะไงก็ต้องดีใจอยู่นะ
ขอบติ่งหูครับผม โอเค
ฝ่ายเจ้าบ่าวนี่รุนแรงเลยกันเดี๋ยวมึงไม่เอาแบบเดิมใส่เข้าไปอีกรอบ ติ่งหูอะไรก็ไม่ได้กำไรเลยเนี่ย
อีกสักตาสองตาสงสัยคงต้องเป็นผัวเมียกันแล้วนะ
เอาได้เหรอ
1 2 3
โอ้
ยอดพี่
ไอ้กูชอบอันนี้มากกว่า
1 2 3เฮ้ย
ทามีหลักการ
อันนี้คือทาสวยจริงๆด้วยนะ
จับเลยจับเลยหนึ่งครั้ง จับเลยจับเลยโอ้ยรู้อ่านเป็นจูบซี่โครงซี่
ไม่อยากเลยเดี๋ยวเซลฟี่ก่อน
กล้ามมันเป็นซิกแพคก็ต้องเขียนด้วยนี่ นี่เป็นเคนชิโร่
เรา
ผมว่าหัวนมต้องสีชมพูนะฮะเซ็กซี่ด้วย
นิดนึง
หัวนมชมพู
มันไม่น่าเกลียดนะหัวนมดำๆฝั่งนี้นี่กองที่สุดท้ายฝั่งนี้
มาร์คสวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคม
สัญญาได้ไหม จบจากงานนี้ไปเราจะไม่คิดลึกกัน
ตอบไม่ได้พี่
เห็นนกไหมนกนก
อ่าฮะ
นกนก
นกอะไรเนี่ยอะไร
นก หนึ่ง
สองสามค้างไว้
ค้างไว้3
2 3
โอเค
ปิดรายการปิดรายการ
นะคุณพูดไปอย่าผมสักเสือเพ่นให้
รู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
วันนี้เหรอครับ
ครับ
รู้สึกว่าโอ้ทุกคนสนุกจังเลยเนาะรู้สึกเหมือนมา entertain ทุกคนอ่ะ
ครับ
ขนาดพูดอยู่นี่มันยังไม่หยุดเลยเนี่ย
โดนมากี่ครั้งละ
โดนมา 3-4 ครั้งแล้ว ใจคอให้รอดบ้างได้ไหม
อาทิตย์หน้ามาไหม
อาทิตย์หน้าติดงานแล้ว
เอาล่ะวันนี้ก็ยินดีกับผู้โชคดีด้วยครับ
ครับ รับของรางวัลไปนะเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม
ครับผมไอ้ติดตามมาอีกอย่างนี้นะ ทุกวันพฤหัส 20:50 นโดยประมาณนะครับไลฟ์กันสดๆแบบนี้ มันกันซีกันแบบนี้
โอ้มันก็อยู่ไปกี่คนหรอก
กับ Seed
Boxing Day